สวัสดีครับวันนี้เรามาดูใส่กับเราเข้ารอบดูใส่กับเราครับ มาสองคนสองคนพอ เข้ารอบดูใส่กันอีกแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นใส่เลยครับ นั่นคือลีครับ เรียกว่าไปลักเล่ลีจริงครับ ดิ้งนอง สะพานประเวียง ตัวรับปัดครองจุ๋ม พลาดเลย
ข้าวข้าวไม่ขึ้น ไม่พอขึ้นเลย
ทำจิมเม็ดได้อยู่ที่เรียนดู ว่าโจเลยฮะจะเลย ใจร้อยบรึก
ยกคู่ ตายโน้ตดิ ตั้งยกคู่ ข้าวบุด้าน
น้ำ ฝนตกมา
ข้าวเพื่อตั้งยกคู่ตั้งยกป้า ข้าวจ้า
น้ำตีก้าไปเลยนี่ ตายเวียบ
ข้าวเด็กน้ำ
ปลาโดมึง
ข้าว ตั้งยกคู่ ช่วยไปเลย
ไม่ประบาด
ตัวกุ้งตัว
โอ้ป้าน มาเลยครับอุ้ยปรากฏกระปุงลาวครับ กินยัง กระดินกระดินอยู่ มึงกุ้งกินรุดเลยป่ะ นี่นายกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกับปรากฏหนึ่งตัว นี่แน่ลงไปแล้ว ก้าวดีหรือนี่ มันก็เยอะก็ดี เดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกลูกครับ มีทั้งหมดสามลูกนี่ลูกที่หนึ่ง ได้มาสองแต้ม ปรากฏกับหนึ่งกุ้ง มากับลูกที่ต้อง ดูลูกที่ต้องกันลาวครับ
ขับไปวะหน่อย
โอบีไง จะใส่ขึ้นมาเลยว่า โอ้ ตู้ชิ้นไหนเม็ดหรอนะ ลูกนี้มันจะไม่ขึ้น นำว่ากว้างดินแต่แล้ว
ไปวะเนาะ
วิธีการป้ายครับ
ตายน้อยดิ
ว้าว น้ำอย่างเขียวครับ นี่บอกว่างนี่ขึ้นเนี่ย
โอ้ยนักนะ
ว่าปลาไอ้ กดปลากดกังก็ไปอยู่เลยมั้ง ปลากดกังตัวกีบโลมั้ง
เอาเนาะเอาเนาะ
ดังเลย บอกว่ากังก็กีบโล
ย่ามาอื่น
ไม่นะปลากดกังจริงไง ไม่ติดเตียอยู่นี่ดังเลยเนาะ เหมือนต้องเอาทิ้งหรือนี่
มาติดมาเออ
ก้าวก็กูว่าปลุก อืม ทิ้งเลยป่ะไม่ต้องนู่นเลยเลย ไม่ก้าวสักทีเดียว ไม่มี
นี้
ไม่มีสักแต้มครับตัวนี้ ก็ไปเจอลูกที่สาม มาดูลูกที่สามกันอีกครับ นี่เป็นลูกสุดท้าย มาลุ้นกัน
ตายดิ
อิ กัดตายเรือแป๊บครับ ฝนก็ตกอยู่ด้วย ยินไหม
เอาน้อยดิ
เล่าเล่านะมันติดแต่ต้องจ้ามมันเดียน
แม่ปลา ปลาไม่มี
ติดแต่เลียวรู้นี่เพื่อ
ไม่มีปลา โอ้หักตัว
โอ้ยมาแล้วปรากฏอีกแล้ว ปรากฏอีกแล้วเห็นไม่จุนซอกล็อกเลยกูว่า ไม่จุนจะพูนะ โอ้ยใส่จะได้เลยครับ ใส่สักครึ่งโลได้ไหม เห็นไหม อยู่ในมุมโน้นครับ โอ้ติดย่อมแย่มจะดีวันนี้ ติดขี้ตม
เหล่ไม่ปลา
โยก้าไปเปลี่ยนนี่ คนก็ตกลงมา
ครับทุกนั่นน่ะ
ในปือกันน้ำก็ไหม
ฮะ
รับกันน้ำ กันน้ำออกไม่รู้แต่ว่า
กันหนัง
ก็มาดูบนน้ำรวม